หลายๆคนก็คงจะตอบได้ว่าเป็นการ ตั้งจุดตรวจ สำหรับ สิ่งผิดกฎหมายคนร้ายอะไรประมาณนี้ครับ อย่างจะเห็น หนึ่ง จะจะเห็นว่าสี สีเหลืองสามเหลี่ยมสีเหลืองก็คือตัวแทนด่านของแต่ละหมู่บ้านนะครับ นะครับอันนี้คือเฉพาะในตำบลบาเจาะ ตำแหน่งที่ตั้งด่านก็จะ อยู่หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งจุดตรวจเมื่อขึ้นพร้อมกันก็จะเป็นโครงข่าย ในการสกัดกั้น ถึงสกัดกั้นไม่ได้ก็จำกัดเสรีทำให้เขาทำอะไรได้ไม่สะดวกนะครับ
คือมันท้ายเข้าร่องไหล เข้าร่องไหล ศูนย์ก็ศูนย์เปิด ศูนย์หลังเข้าหาศูนย์หน้า ศูนย์หลังเข้าหาศูนย์หน้าปุ๊บ แล้วก็มันมันมันจะได้ศูนย์พอดี ศูนย์พอดีก็คือ ศูนย์พอดีศูนย์หลัง กับศูนย์หน้าที่มันอยู่ ตัววงวงกลมอ่ะมันอยู่พอดี ให้มันพอดีกัน นั่นแหละคือศูนย์พอดี พอลูกซองเนี่ยปืนลูกซองเนี่ยแรง recoil มันจะเยอะ มันแรง recoil มันมากกว่าพวก เอ็ม สิบหก พวกอะไรเงี้ย เราเราเลยใช้วิธีการโน้มตัวไปด้านหน้า ถ้าโน้มโน้มตัวไปถ้า ถ้าเราถ้าเรายืนเราเรา เรายืนอย่างนี้ แล้วอย่างเงี้ย มันมันมันจะ มันจะไอเนี่ยมันจะทีบ มันจะทีบแล้วเราจะหงายท้อง เราเขาเลยให้ยืนเป็นสามเหลี่ยม
ต่อไปก็ลากลงไปตามขากางเกงหรือขากระโปรง การตรวจค้นผู้หญิงแบบนี้มันไม่ได้ละเอียดนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการตรวจซึ่งมีมาตรการ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะให้ละเอียดจริงๆต้องเป็นผู้หญิงตรวจผู้หญิง ต้องตรวจในที่ระโหฐานนะครับมา โอเคครับขอบคุณสำหรับผู้ฝึกตัวอย่างครับผม
ครับวันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในการฝึกทบทวน เอาดีไหม พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันอีกไหมเจอวันที่ยี่สิบสาม อ๋อยี่สิบสาม อ๋อ อ๋อได้ เด็กๆที่อยู่ตาดีกาข้างเคียง มามากินน้ำนะ อืม นี่คือบอย พอดีเรามาจัดกิจกรรมตรงข้างตาดีกาตรงนี้นะ เด็กๆก็มาเล่นพอดีแล้วก็แจก น้ำแจกขนมเด็กๆไป ขนมด้วย น้ำน้ำ ใครยังไม่ได้ขนมเอ่ย นี่นะครับจังหวัด สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมันก็ บางที มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะมันก็มีสิ่งที่ดีๆเด็กๆน่ารักนะครับผู้คนน่ารักก็เยอะแยะมากมาย ก็อยากจะ ฝากพี่น้องที่ ไม่เคยมาสัมผัสที่นี่ก็ อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับเราก็อยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกันนะครับ
Nama apa? Nama apa?
เอาไปเลย
บอก